สวัสดีครับ วันนี้ทำบุญครบ7 วันนะครับ
ร้อยเอ็ดใช่ไหม อันนี้ อ้าวมาลง
ได้ปูมาแล้วสบายใจแล้วได้ข้าวผัดปูแล้ว
เบี้ยหนีเข้าไปนอน ไอ้ห่า
ไม่เอาทุเรียนนะเอาเป็นแป้งรวมแต่ไม่เอาทุเรียน
ของ
ของว่างของว่าง ของว่าง ของว่าง
เอายาให้เขาดูบอกเขาเขาจะได้เข้าใจ ขายแล้ว
โอ้ยน่าอร่อยอ่ะ
โอ้โหอย่างเงี้ยน่าขายเลย ที่ตัวเบ้งเลย กับเหลือน้อยแล้ว ไข่เจียวกุ้งสับ
ไข่เจียวกุ้งสับ
เอากุ้งใสนะ ใหญ่ไปป่ะ กำลังดีเนาะ
สวย
เฮ้ยอย่าคิดมากคิดมากเดี๋ยวเบื่อคนนั่ง เบื่อคนนั่ง
เข้าในครับ นี่ขยับเข้าไหนเปล่า จบแค่นี้แหละพอเป๊ะ
อีกตัวนึง
ปูเดี๋ยวทูตล็อกตรงนี้ กลางตั้งดีๆ
ส่งไลน์กันนะ
น้ำยำราดใช่ไหม
มันสุกหรือยังรอ
แล้ว
ไม่เกิดเป็นคนดีเลยเราเลยโอ้
ตอนยกไม่เห็นนะ
ไม่ใช่ของตลาดนี้
เราก็บอกให้รู้ไง
รัดอย่างเดียวแค่นั้นแหละ เทียนนี่มีเทียนอยู่แล้วนี่ มีไหม
เดี๋ยวปลาแนมมาอีก ไม่ เดี๋ยวไปเอาเตาละ
เดี๋ยวปลาแนมมาอีกอ่ะ
เออปลาแนมอีกกับ
น่าอร่อยทั้งนั้นเลย
โอเคเนี่ยครบแล้ว อันนี้ของปลาลีนะ
อาวินอยู่ข้างในครับ
แม่มา
สวยงาม สวยงาม
อันนี้ทำไปแล้วทำไปแล้ว
แล้วก็ผ่า เออนั่นแหละ ครับ หิวข้าวยัง
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ลงขาไม่ได้ไง เก็บไปเก็บไป
กินอะไรครับ
รันติน
โอวัลตินเหรอครับระวังนะครับระวังนะ นาวินกินโอวัลตินไหมครับ
ในรถตู้สปอร์ตก็มีมันล็อก
ไปเอาเก้าอี้พนักพิงมาให้แกนั่งละหาม
ดูดิเนี่ยเราคู่กันได้เนี่ย
อ๋อลาบูบู สวัสดีครับโอ้ ไม่เห็นไปนอนด้วยเลยเมื่อคืน ไปถ่ายยาปูไปถ่ายยาปูแล้ว คือไปถ่ายยาปูไป
อาวิน ลาบูบูของพี่ นี่เอาไว้บนหัวมันนี่ บนหัวกล่องฮะ แล้วก็มีลาบูบูตัวใหญ่ด้วย
ที่ไหนลาบูบูตัวใหญ่
9ร้านมันเปิด9 โมง
หวานก็มา ไม่นั่งก่อนไปก็บ้าน
ใส่มาใส่เนี่ยเนื้อ เอามาเลย เนื้อนะอันนี้
เดี๋ยวรอเขาบนนะจ๊ะ ของคนนะ
อันนี้เหมือน
เหมือนกันเลย
แต่เขามามอเตอร์ไซค์นะต้องขับมอเตอร์ไซค์กับเขา
เดี๋ยวไปเก็บกระเป๋านะครับ
แต่เขาเอามอเตอร์ไซค์มานะไม่ใช่นั่งรถเก๋งมานะวันนี้เขาขับมอเตอร์ไซค์มาไปมอเตอร์ไซค์นะ โอเค มอเตอร์ไซค์ นี่มานี่เดี๋ยวดูหัวพี่อ้วนเนี่ย ไม่เกี่ยวเด็ก
ดูไว้
อันนี้ไปที่โต๊ะ
แม่จ๋าดูมาเลย
เดี๋ยวหลุดมือเดี๋ยว หลุดมือไปฝนยิ้มก่อนยิ้มให้กล้อง เต้นโชว์เลยลาบูบูเต้นโชว์นี่เดี๋ยวยืมแป๊บนึงยืมแป๊บนึง
ไม่ทำอะไรก่อน
กดเป็น กดถ่ายไปเรื่องเองนั่นเอง
โชคดีมากเลยแม่ทำพลาดครั้งเดียวโชคดีตลอดเลย
ไม่มีใครใช้เลยนะ
ไอ้น้องเถอะใครเนี่ย
ไหนครับ
ก็อย่าลืมนะบอกมาเดือน
ระวังนั่นแหละจะได้ไม่หก ครบแล้ว อย่างเดียวก็ได้
เนี่ยอันนี้
แต่ถ้ามีเอามาก็ดี
ไปงานไปเลยลูก
ไม่เอาไม่ได้
เอารับมาเชิญนะมึงนะ
เสียงดีด้วย วันนี้ปูจะวาง
เดี๋ยวก่อนนะ เอาถาดเอาออกแล้วคืนเขา มาแล้วครับพี่มาแล้ว มา มาแล้ว
หิวข้าว
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังวิสุงรักขณัตถายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะช มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติ
สิกขาปะทังสมาธิยา
สีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมา
เดี๋ยวค่อยไปถวาย
ด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ชาติทั้งหลายผู้ใหญ่
เบื้องหลังมากเลย หลังสุดเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ถวายข้าวพระเจ้าเพราะว่าถวายทานให้น้ำอีกทีนะครับ อิมานิ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ มาตาปิโต อาทีนัญจา ญาติกานัง กุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วมกระทำในวันนี้ ขออุทิศส่วนกุศล ผลบุญให้แก่ คุณสุมาลีเอี่ยมวิจิตร ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แม้จะอยู่ในภพใดๆ ขอจงมีส่วนได้ ในกุศลผลบุญ อีกทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง สรรพสัตว์ทั้งหลาย ภูมิเทวดาทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย มารับอุทิศส่วนกุศล ผลบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วมกระทำในวันนี้ ตลอดกาลนานเทอญ รับแล้วส่งหลังเลยนะครับรับแล้วส่งหลังเลยนะครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินคนอายุ เอาเตรียมกดน้ำรอไปไหนรอนะรอเนี่ยกูไปไหนรอมากดน้ำดิมึงมากดน้ำมาดิมึงอ่ะสามคนอ่ะกับพ่ออ่ะไอ้แดงไปไหนไอ้แดงไปไหน ไอ้แดงอยู่นี่ มานี่มานี่มานี่
อาคะนังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติ เมวะสมิ
ตรงเล็กๆนั่งเก้าอี้เล็กๆก็ได้ แต่นั่งเก้าอี้เล็กๆ
จับต่อยกโต๊ะถวายได้เลยนะครับ ถวายนะครับเอามาโต๊ะนี้ด้วยครับ
นี่โต๊ะนี้ ด้วย
แถมยก ผ่านไป ผ่านไปนึง
อะไรนะ ไม่ใช่เขาบอกว่า มีตักเนี่ย ตักต้มอ่ะก็ตาย เขาพูดคำที่สองบอกว่าเห็นข้างหน้าก็กินจนมันเป็นยับยั้ง ลงไปเหรอ แล้วลงไปเหรอ มีหก มี
เดี๋ยวดูใครจะโบราณกันใช่ไหม
ขายฝรั่งอย่างเดียว
คนเดียวก็ไปเร็วแค่นายเก่าเข้า ได้ครับ เป็นของเจ้าของอยู่เอาเลย
ถวายของได้เลยถวายเลยก็ได้ถวายเลยไม่ต้องรอ ถวายตรงไหนถวายถวาย ถวายไปเลยถวายไปเลยไม่ต้องรอ มีรอแป๊บรอแป๊บ
เรียนบอกวานได้เลย
ที่ร่วมกับรับชมได้นะครับ ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องมาแล้ว
ถวายไปเลยถวายเลย
ไปไม่เอา ไว้ด้วย
ดูสามตัวเองโอเคเอาไปอีกสาม อันนึงตักไปเลยเอาไปของไหนของไหนเอาหนึ่งไป
นี่เดี๋ยวฝังทาง
ด้วยเหรอวะ
ไม่เอา
ด้วย
ด้วย
ของว่างของว่าง อร่อยมาก
ไปรถเตะไปนะครับ เดี๋ยวไปที่สี่มา เอาไปเลยเอาไปเลยพี่
มันก็เหมือนมันก็มีหมูปนเยอะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องวิ่งนะไม่ต้องวิ่งเลยเดิน เดินเดินไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวลำดับต่อจากนี้ไปนะครับ เราจะนำร่างของ คุณน้ามาลี เอี่ยมวิจิตรนะครับเข้าไป หลังม่านนะครับ วันนี้ จะนำร่าง ของคุณน้ามาลีเอี่ยมวิจิตร เข้าศาลาสามแห่งนี้ รอเวลา ประชุมเพลิง ขอให้ดวงวิญญาณ ของคุณน้า จงรับรู้ จงรับทราบ แม้อยู่ณสถานที่แห่งหนใด จงมารับศีล ฟังสวดในวันที่มีการสวดพระอภิธรรม พร้อมแล้วสาธุพร้อมกันเลยครับ เรียบร้อยเดี๋ยวผมนำร่างไว้เดี๋ยวค่อยบรรจุกัน เอาเก็บเลยเก็บเลยเก็บปักเลย ที่โกหน่อยที่โก เดินต้องมีที่โกไม่อยากเลยนะ เดี๋ยวไม่พาไปหน้ารามเลย นี่ไปหน้ารามแล้วให้เราไปกูหัวโจก แม่ บอกอ้าว ลุงหานำไปเลย ยกรอยไว้ก่อนยกรอยไว้ก่อน
ร้อนขา
เดินมาเดินมาค่อยเดินมือนะวางมือนะวางมือระวังมือดอนระวังมือ ระวังมือ ค่อยๆปล่อยมือมือออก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 
เอาลงก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดให้ก่อนเดี๋ยวติดจัดก่อน เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยว
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาเข้า
ได้ ออกมาดิมึงอ่ะ เราจะเอาชิดเราจะดึงเข้าไปออกมาก่อน เอา
พอ เดี๋ยวเอาม่านมาปิด เดี๋ยวซื้อม่านอันเนี่ย
อ๋อเนี่ยนะ
ม่านนี้ที่มันพันเท่าไหร่700-800อ่ะที่แบบตามห้างอ่ะ
อ๋อที่มันไอ้ตามแมคโครผมเลยนะ
ไม่หยิบไปเลยหยิบไปคนละอันคนละอัน เอาหยิบมา เอาให้ดูไว้ด้วยดิ
เลยดิเหรียญอะไรน่ะ
ทิ้ง นะ
วันนี้ซื้อไปแล้วแหละ
แต่ที่
รับแล้ว
นี่
นี่ดอกไม้กับเหรียญไป
เนี่ย วันอาสาเนี่ยมันจะมีเวียนเทียน5 โมงเราก็มาเปิดได้เลยนะ ส่วนว่าวัน15 ค่ำขึ้น15 ค่ำธรรมดาไม่มีอะไรก็6 โมง นะ ตามนั้นถ้าลอยกระทงนี่ยังไม่ได้ เดี๋ยวออกมาจ้าเอ๋ตะแกมีอะไรไหมอ่ะ มันอะไรอ่ะทีนี้
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์แล้วเครื่อง 6 เดือนเลย นะ ยังเดี๋ยวยังไม่ได้เสนอบินมาเลย
ตอน แกะป้ายออกเลยเดี๋ยวมันลงไปมันมีก่อน ตอนนี้ป้ายไว้นี่เลย เนี่ยไว้ตรงเนี้ย
ก็มีแค่สาม
เหลือ ด้วย
สวัสดีครับ
ไปดิไปดิ ไปก็ไปถ่ายรูปไป